ห้องโถงก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับถือว่าขนาดกำลังดีนะครับกลางๆนะท่านผู้ชม ภายในก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับขาวควันบุหรี่นะครับเป็นโทนสว่างนะครับทำให้ห้องโปร่งโล่งนะครับ ถือว่าได้ฟังก์ชันครบเลยนะครับยกเว้นโรงจอดรถนะครับบ้านหลังนี้นะครับ นี่ห้องนอนห้องที่หนึ่งห้องนอนห้องที่สองนะครับแล้วก็ห้องนอนห้องที่สามนะครับข้างหลังจะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับห้องน้ำอยู่ในส่วนของตัวบ้านแล้วก็ห้องน้ำอยู่ในส่วนของห้องครัวนะครับ นี่เป็นห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในส่วนของห้องครัวด้วยนะครับอารมณ์ห้องนอนก็แบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นห้องแรกนะครับอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ Channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ก็มาอยู่หน้าบ้านคุณณัฐวุฒินะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการรับสร้างบ้านผ่านทางเพจ Facebook บ้านสวนห้วยจระเข้มากแล้วก็ทาง YouTube บ้านสวนห้วยจระเข้มากเป็นอย่างสูงเลยนะครับผลงานของช่างแจ่มนะครับมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องพระหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวสองห้องน้ำเฉลียงหน้าบ้านนะครับเก้าสิบหกตารางเมตรนะครับงบประมาณก่อสร้างอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาไม่แพงนะครับล้านต้นๆเองนะครับไม่ถึงล้านหนึ่งแสนบาทเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันครับ ก็เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคาสอง step ตัวบ้านหนึ่ง step แล้วก็เฉลียงอีกหนึ่ง step หลังคาเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวบ้านก็สีน้ำเงินนะครับเป็นสไตล์การชอบของเจ้าของบ้านนะครับสีน้ำเงินแล้วก็ตัดกับบัวปูนตามวงกบประตูหน้าต่างนะครับด้วยเส้นสายสีขาวนะครับ ด้านหน้าทางนี้ก็ตกแต่งด้วยบัวปูนนะครับเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็มีสลับปูนนะครับสีส้มๆนะครับ ช่องแสงเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งอลูมิเนียมอบดำกระจกดำนะครับแล้วก็กรุด้วยหินทรายนะครับแล้วก็ลงยากันเชื้อราให้ด้วยนะครับ ด้านบนก็เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับโทนสีน้ำเงินเข้มในส่วนของโครงหลังคานะครับที่ทาไม้ฝาเทียมนะครับช่องลมนะครับเป็นช่องระบายอากาศใต้หลังคานะครับ ช่องตรงนี้ก็เป็นช่องแสงของห้องนอนนะครับมีสามห้องนอนนะครับ ตัวบ้านสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ มานั่งปูนนะครับตรงนี้ก็เป็นเฉลียงมานั่งปูนนะครับ เสาตรงนี้ก็ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่แล้วก็กุด้วย หินทรายเช่นเดียวกันนะครับ ตัดบนล่างด้วยบัวปูนนะครับด้านบนก็ตกแต่งด้วยระแนงเหล็กกล่องนะครับทาสีส้มสีแสดนะครับ เสาตกแต่งมีสองต้นนะครับ ฝั่งทางนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงห้องพระนะครับห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะครับ เฉลียงหน้าบ้านนะครับบันไดมีอยู่สามขั้นบันไดนะครับจมูกบันไดกันลื่นให้ทุกขั้นบันไดเลยนะครับ กระเบื้องผิวหยาบ ขนาด สี่สิบ สี่สิบ นะครับ ก็เจ้าของบ้านเป็นคนเลือกลายเองทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม มานั่งปูนนะครับมีคิ้วสแตนเลสให้ด้วยนะครับ เพื่อความเรียบร้อยสวยงามนะครับ บรรยากาศภายในเฉลียงนะครับ ได้โคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับแล้วก็ฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับเพราะว่าฝ้าตรงนี้จะอยู่ในส่วนของ ภายนอกของตัวบ้านนะครับอาจเจอในส่วนของความชื้นละอองฝนนะครับ ด้านหน้าก็กรุตกแต่งด้วยหินทรายนะครับและก็ลงน้ำยากันเชื้อราให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับกรุผนังด้านหน้านะครับ หน้าต่างตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของหน้าบ้านนะครับเป็นหน้าต่างของห้องโถงด้วยนะครับ ประตูตรงนี้ก็เป็นส่วนต่างนะครับเจ้าของบ้านซื้อมานะครับแล้วก็ให้เราติดตั้งให้นะครับ เป็นประตูไม้นะครับลงน้ำยาลงสีย้อมไม้ให้ดูคงทนนะครับ เข้ามาก็เป็นส่วนของห้องโถงนะครับ ห้องโถงก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับถือว่าขนาดกำลังดีนะครับกลางๆนะท่านผู้ชม ภายในก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับขาวควันบุหรี่นะครับเป็นโทนสว่างนะครับทำให้ห้องโปร่งโล่งนะครับ ห้องโถงนะครับก็ถือว่าใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากขนาดกลางนะครับท่านผู้ชม ถือว่าได้ฟังก์ชันครบเลยนะครับยกเว้นโรงจอดรถนะครับบ้านหลังนี้นะครับ กระเบื้องขนาด หกสิบ หกสิบ นะครับลายหินอ่อนนะครับ ตามขอบพื้นก็ตกแต่งด้วยบัวพื้น พี วี ซี ลายไม้ให้ด้วยนะครับนี่ครับสูงสิบเซนนะครับเป็น พี วี ซี นะครับ หน้าต่างตรงนี้จะเป็นหน้าต่างช่องแสงช่องระบายอากาศนะครับเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับใช้งานได้ด้วยนะครับไม่ใช่บานฟิกนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกดำเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนนะครับเป็นฝ้าหลุมสอง step สไตล์หลุยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มีโคมไฟ แอล และ แอล อี ดี สี่นิ้วตามมุมฝ้าทั้งสี่มุมเลยนะครับตรงกลางก็เป็นโคมไฟช่อนะครับ บรรยากาศของห้องโถงนะครับเป็นฟังก์ชันใจกลางบ้านนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งห้องนอนนะครับสองห้องนะครับ ฝั่งห้องนอนสองห้องนะครับนี่ห้องนอนห้องที่หนึ่งห้องนอนห้องที่สองนะครับ ห้องพระแล้วก็ห้องนอนห้องที่สามนะครับข้างหลังจะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับห้องน้ำอยู่ในส่วนของตัวบ้านแล้วก็ห้องน้ำอยู่ในส่วนของห้องครัวนะครับ นี่เป็นห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในส่วนของห้องครัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้ครบได้เยอะนะครับงบประมาณ หนึ่งล้านต้นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนห้องแรกกันนะครับ ประตูเป็นลายไม้นะครับบานทึบแปดสิบสูงสองเมตรนะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับ ห้องนอนครับอันนี้คือห้องนอนห้องแรกนะครับอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับ ขนาดก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับห้องนี้ครับประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับรีวิวไปแล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับ เป็นหน้าต่างเป็นช่องแสงของห้องนอนนะครับท่านผู้ชม สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของเจ้าของบ้านเลยนะครับอยากได้หน้าต่างบานกระทุ้งบานผลักบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมอบดำอบขาวกระจกใสตัดเขียวกระจกดำสั่งได้หมดนะครับ ด้านบนได้โคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องนอนที่สองที่สามก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีสวิตช์อยู่ตรงประตูทางเข้านะครับสะดวกต่อการใช้งานนะครับ ปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กหัวเตียงครับท่านผู้ชม ปลั๊กหัวเตียงอยู่ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ร้อยสายไฟเอาไว้ด้วยนะครับเอาไว้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้นะครับท่านผู้ชม เราดูภาพรวมของห้องนอนนะครับ ภาพรวมห้องนอนก็แบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นห้องแรกนะครับอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะครับกระเบื้องได้เดียวกันเลยนะครับทั้ง บ้านเลยนะครับอยู่เป็นห้องน้ำนะครับกับห้องครัว ห้องถัดมาครับห้องนี้ก็ได้ช่องแสงด้านเดียวเพราะว่าอยู่ล็อกกลางของบ้านนะครับ แต่ก็ยังสว่างครับท่านผู้ชมเพราะว่าโทนผนังเป็นโทนสว่างนะครับเป็นโทนสีขาว หน้าต่างได้ช่องแสงบานสไลด์อลูมิเนียมดำนะครับ อันนี้จะเป็นมุมตรงข้ามประตูนะครับ ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับสวิตช์ปลั๊ก โคมไฟ สายไฟเครื่องปรับอากาศนะครับมีให้ติดตั้งให้ พร้อมติดตั้งแอร์เลยนะครับ เรามาชมห้องพระกันนะครับ นี่ครับ ห้องพระนะครับ ประมาณสามคูณเมตรห้าสิบนะครับ มีหน้าต่างบานกระทุ้งเอาไว้ระบายอากาศระบายกลิ่นนะครับท่านผู้ชม ประตูได้ detail เดียวกันนะครับทุกห้องเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับเป็นโถงเล็กๆนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนอนที่สามนะครับ ขนาดก็ประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ หน้าต่างได้ช่องเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ล็อกกลางนะท่านผู้ชม ได้รายละเอียดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือห้องนอนห้องที่สามนะครับกระเบื้องก็ detail เดียวกันเลยนะครับทั้งหลังเลยนะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องโถงนะครับ แล้วก็เป็นโถงทางเดินด้วยตรงนี้นะครับ เชื่อมโยงไปยังฟังก์ชันต่างๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับห้องน้ำด้วยนะห้องน้ำรวมนะครับของตัวบ้านนะครับห้องน้ำแรกนะครับห้องน้ำที่หนึ่งเป็นประตูบานทึบนะครับ มีช่องลมให้ด้วยนะท่านผู้ชมระบายกลิ่นระบายอากาศนะครับ ประตูบานทึบเจ็ดสิบสูงสองเมตร ยู พี วี ซี สีขาวนะครับลูกบิดเป็น ลูกบิดทั่วไปนะครับ ห้องน้ำสวยงามท่านผู้ชมนี่ครับก็ตกแต่งกระเบื้องสวยงามนะครับ เป็นโทนลายหินธรรมชาตินะครับ กระเบื้องปูพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบ สี่สิบ สี่สิบ ลายหินธรรมชาตินะครับผนังก็เป็นกระเบื้องโทนสว่างนะครับสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ แล้วก็ตัดกับกระเบื้อง สีน้ำตาลเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับเป็นกระเบื้องเซรามิกบุผนังเช่นเดียวกันนะครับ ชักโครกได้ one piece นะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบขาตั้งนะครับ นี่ครับกระจกเงานะครับมีให้อยู่ในงบนะครับท่านผู้ชมพัดลมดูดอากาศติดอยู่กับฝ้าเลยนะครับ ในส่วนของฝ้าก็เป็นยิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับ ป้องกันความชื้นภายในห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำมีความชื้นนะครับโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วนะครับหนึ่งโคม ช่องสวิตช์อยู่ในห้องน้ำนะครับ detail กระเบื้องก็มีอยู่สองสีสองสไตล์นะครับ ช่องระบายอากาศระบายกลิ่นเพิ่มแสงแชร์แสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำนะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมดำนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น hand shower นะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องน้ำนะครับนี่ครับก็แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ฟังก์ชันห้องครัวนะครับก็มีประตูกั้นด้วยนะครับระหว่างห้องครัวกับห้องโถงห้องนอนนะครับมีประตูกั้นอลูมิเนียมอบดำนะครับสไลด์รางบนนะครับ ลด step ลงมาจากตัวบ้านนะประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องครัวนะท่านผู้ชมถือว่าได้ห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะครับ สว่างนะครับโปร่งโล่งครับท่านผู้ชมผนังโทนสว่างแล้วก็หน้าต่างก็เป็นบานใหญ่นะครับบานสไลด์นะครับ มีสองช่องเลยนะครับตรงนี้นะครับ อยู่ในส่วนของเคาน์เตอร์ห้องครัวนะเคาน์เตอร์ก็จะเป็นทรง L แบบนี้นะครับท่านผู้ชม หน้าเคาน์เตอร์ก็ปลูกด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับส่วน top จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับขนาดหกสิบนะครับ ซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมที่พักจานหนึ่งที่นะครับสแตนเลส ตามขอบเคาน์เตอร์ก็ตกแต่งด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ นี่อันนี้เป็นกระเบื้องกันเปื้อนนะครับโทนสว่างโทนสีชมพูกับโทนสีขาวครีมนะครับ บรรยากาศห้องครัวครับท่านผู้ชม มุมตรงข้ามกับห้องครัวนะครับก็เป็นห้องน้ำนะครับ กระเบื้องลายไม้ขนาดหกสิบ หกสิบนะครับประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับ ตู้คอน sumer อยู่ตรงห้องครัวนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับห้องน้ำนะครับ detail ห้องน้ำก็ คล้ายๆกันนะครับเป็นกระเบื้องโทนสว่างนะครับ กระเบื้องปูพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นโทนสีขาวนะครับ ตัดกับโทนสีชมพู เป็นกระเบื้องผิวนูนนะครับท่านผู้ชมบุแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับ พื้นถึงฝ้าเลยนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับกระจกพ่นฝ้าได้เหมือนกันเลยครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น hand shower นะครับอันนี้ก็อยู่ในงบนะท่านผู้ชม ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะครับ ชักโครกได้ one piece ด้วยนะครับ นี่ครับมีอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือมีให้หมดนะครับครบพร้อมใช้งานพัดลมดูดอากาศดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับมีสองห้องน้ำสามห้องนอนหนึ่งห้องพระหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงเฉลียงหน้าบ้านนะครับงบประมาณหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวบ้านให้ดูนะครับ เป็นบ้านของคุณณัฐวุฒินะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะที่ได้ใช้บริการจากทีมงานช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากของเรานี่เองนะครับถ้าสนใจยังไงก็ inbox สอบถามมาได้นะครับพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เฟซบุ๊กบ้านสวนห้วยจระเข้มากหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่หลังหน้านะครับสวัสดีครับ